สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสมาชิกทุกท่านนะครับ แนวทางหวยรัฐบาลนะครับ ประจำวันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองห้าหกเจ็ด นะครับ ก็จะลงแค่คลิปนี้คลิปเดียวนะครับ เป็นการคัดนะครับ ตัวเลขเด่นแล้วก็วิ่งนะครับ แล้วไปถึงชุด สอง ตัวด้วยนะครับผม มาดูในส่วนของชุดแรกส่วนแรกนะครับ ตัวเด่นนะครับ ตัวเด่นเป็นในส่วนของ แปด หนึ่ง สาม นะครับ วิ่งรูดนะครับอยู่ที่ หก ห้า นะครับผมชุดสองตัวนะครับ ฝั่งขวามือจับมาแปดชุดนะครับ ห้าเก้า ห้าศูนย์ ห้า สี่ นะครับ หกหนึ่ง หกสอง หกสาม นะครับ หกเจ็ด แล้วก็ในส่วนของ ห้าสอง นะครับ ตัวเดียวจับตาไปที่นะครับผม ตัวเดียวตัวเดียวนะครับ ตัวเดียวจับตาไปที่ หก นะครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับผม จะมาหรือเปล่านะครับ ในส่วนของแนวทางสำหรับหวยรัฐบาลนะครับ หนึ่ง ตุลาคม สองห้าหกเจ็ด นะครับผมลงไว้ให้เป็นแนวทางกัน หนึ่ง ชุด หนึ่ง แนวทางเท่านั้นนะครับ ก็ลองพิจารณากันดูเนาะนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าโอกาสหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยก็แล้วกัน เจอกันใหม่สวัสดีครับ เออเออเออเดี๋ยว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 เสียงโชคอย่างมีสติด้วยนะครับผม